เบลล่า วันนี้คงจะได้แต่เห็ด เห็ดมันปู โอ้ งามๆ เลยจ้า โอ้ กล้องก็ได้เนาะ ขนาดนี้แหละ กินอร่อย ประมาณนี้อร่อย อร่อย โอ้ย เหยียบเห็ด เหยียบเห็ดแล้ว เหยียบเห็ดแล้ว กำลังขึ้น ฝนตก โอ้ย โอ้ ขาใหญ่ๆ เลย ฝนตก 2-3 วันนี้เห็ดขึ้นนะคะ อุ้ย ขาใหญ่ๆ เลย เสียงเบลล่า วันนี้นางขี้เกียจ งาม เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง เจออีกแล้ว โอ้ เห็ดอะไรเนาะนี่เนาะ มันเห็ดนาแลเนาะ แต่เราไม่เอานะคะ กินไม่เป็น ไม่เคยกินก็จะไม่กินเนาะ อุ้ย แดดออกอย่างกันเน็ตเก็บเห็ด โอ้ เก็บสนุกเลยเห็ดนี่ เอ้ย เก็บไปไว้กิน อันปีที่แล้วก็กินจนจะหมดแล้วจ้ะ โอ้ สวยงาม เก็บพอได้กินจ้ะ เอาไว้กินปีหน้าจ้ะ กินทั้งปีนี้แหละ ไปจนถึงปีหน้า จ๋า เสียงเบลล่า โอ้ย จับแรงโพด จ๋า คำนะ จ๋า จ๋า เบลล่านี่ เบลล่า จ๋า มา เสร็จแล้ว มา เบลล่า มาละ เบลล่ามาละ นางขี้เกียจนะวันนี้นางอะ มา แดด มาเร็วๆ ลีลาจังเลย อ้าว ดมอยู่นั่นแหละ มา ไปแล้วนะ เจออีกแล้ว อันนี้ โอ้ย ไม่ค่อยงาม ยิกๆ งอๆ เน่าละ เหมือนมันจะเน่า โอ้ เอาไว้ให้เลย โอ้ย เจอแล้วจ้า เต็มเลย นั่น เห็ดทั้งนั้นเลย เบลล่ามา เบลล่ามาแล้ว อย่าไปดมเห็ดมีพิษนะ เห็ดมีพิษนะ จ๋า ว่าไงคะ จ๋า อ่ะ ดม ดมหาเห็ดละทีนี้ อ่ะ เสียงเบลล่า ทำแรงอีกแล้ว อะไร สงสัยเบลล่าจะเจอเห็ด อันนี้ดอกนี้งาม ขยุมมาเลย ไปต่อ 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 ดู ป๊าด ใหญ่แท้ ใหญ่แล้วก็งามนะคะ โอ้ย โอ้ย ดอกใหญ่ๆ เลย โอ้โห เอาเบาๆ นะ เบาๆ นะ โอ้โห สวยงาม นี่ เห็นชัดเลย อุ้ย สวย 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 โอ้ย แมลง ฝนมันตก เอาเบาๆ เบาๆ โอ้โห สวยงาม โอ้ย เจออีกแล้ว กะปิดกะปอย ดอกหน่อยๆ ใหญ่ๆ โอ้ เอาไปเถอะ โอ้ แมลงอะไรเนาะ โอ้ แมลงเยอะแท้วะ โอ้ย ยุง ฝนมันตก ไม่เอา เจออีกแล้วนะคะ เห็ดทำไมมัน อู้ ตรงนู้นเยอะเลย ทำไมมันขึ้นกระปิดกระปอยแท้ เห็ดปีนี่ ดูดอก ไปทางนู้น โอ้ เสียงเครื่องบิน ไปต่อ ขึ้นเต็มเลย โอ้ย เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อนเถอะ โอ้ย เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อนเถอะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู่นนะ โอ้ย เห็ดอันนี้ เห็ดหนังไก่ โอ้ย ดอกเดียว โอ้ย โอ้ย ตะกะ เอาดอกงามๆ ยังไปทางนู้น ไปทางนู้น ดอกใหญ่ๆ เลย ต้องหมุน หมุน โอ้ย ค่ะ โอ้ย ดอกใหญ่ๆ โทรศัพท์ล้มใส่ โอ้ย หมุนไปเอา ตั้งโทรศัพท์ไว้ โทรศัพท์ล้มใส่เห็ดจ่อย ใบไม้กำลังร่วงแล้วมันเป็นสีเหลืองเหมือนเห็ด มองไปทางไหนก็คิดว่าแต่เห็ด ไปต่อ นี่คือเห็ดที่ได้จ้า เก็บมาพอได้กินเนาะจ้า ก็เอามาล้างเรียบร้อยแล้วจ้า ดอกใหญ่ๆ เลย งามๆ เลยนะคะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ล้างเสร็จแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ